อโกนิมาราชาไม้ประดับ เป็นไม้มงคลด้วยนะคะ ปลูกไว้ที่บ้านช่วยเสริมสิริมงคลและโชคลาภให้กับผู้ปลูกนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับช่องยายเก๋นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนธันวาคม เป็น ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะ เป็นเดือนสุดท้ายของปี 2564 ยายเก๋มีต้นไม้สวยๆมาให้ชมค่ะ นี่เลยค่ะ อโกนิมา มีอโกนิมาสวยๆมาให้ชม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ต้นนี้เขาชื่อว่ารวยรายวัน ต้นไม้มงคลชื่อก็เป็นมงคลนะคะ แล้วก็สวยด้วย ดูนะคะ ใบ เป็นมีสามสี สีเขียว สีเหลือง สีชมพู สวยมากเลย ด้านหลังของใบก็ยังสวยเลยค่ะ สีชัดแจ๋วเลยค่ะ ชมพู นะคะ นี่ ใบแก่จัดนี่ กระดูกใบก็เป็นสีชมพูนะคะ ก้านใบค่ะ สวยๆเลยค่ะ ปลูกยังไม่ถึงปีนะคะ กุมภาปี 65 นี่ถึงจะได้ปีหนึ่งครบปีหนึ่ง ก็เป็นต้นไม้มหัศจรรย์เลยนะคะนี่คือ <laughs> ไม้มหัศจรรย์เลยทำไมถึงว่าอย่างนั้น เพราะว่าตั้งแต่ปลูกมานี่ ใบยังไม่เฉายังไม่เหี่ยวเลยค่ะ สวยงามจริงๆนะคะ เอามาฝากค่ะ เอาให้ชมสวยๆนะคะ และยายเก๋ก็จะอวยพร ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยค่ะ ค่ะ และเนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่า 2564 และต้อนรับปีใหม่ 2565 นะคะ ยายเก๋ก็ จะขออวยพร เพื่อนๆชาว YouTube นะคะ ขออาราธนาบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โปรดดลบันดาลให้พี่น้องชาว YouTube ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ และทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ พบแต่ความสุขความเจริญ ความรุ่งเรือง มีเงินมีโชค มีอาชีพการงานที่มั่นคง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนนะคะ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีในภพชาติปัจจุบันกันทุกคนด้วยเทอญ ขอสวัสดีปีใหม่ 2565 ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยทุกคนนะคะ